ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตาอย่าได้กระพริบ กรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ที่อ้างว่าตนเองป่วยจนต้องเข้ารับการรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว ทั้งที่เป็นนักโทษเด็ดขาดตามคำพิพากษาของศาล ล่าสุดวันนี้ 20 ตุลาคม 2567 มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเมื่ออดีตสส.พรรคประชาธิปัตย์ชื่อดังหลายสมัย คือนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์เตรียมยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ขอให้ไต่สวนว่าการที่กรมราชทัณฑ์นำตัวนายทักษิณชินวัตรจากเรือนจำไปที่โรงพยาบาลตำรวจผิดกฎหมายเพราะไม่ได้ร้องขออนุญาตต่อศาลก่อน และการไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น ไม่ถือว่าเป็นการถูกจำคุกจึงไม่เข้าเงื่อนไขที่จะขอพักโทษได้ กรมราชทัณฑ์จึงต้องบังคับการลงโทษต่อไปตามคำพิพากษาและพระบรมราชโองการที่ให้นายทักษิณชินวัตรต้องถูกจำคุกต่อไปอีก1 ปี จึงขอให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำการไต่สวนและออกหมายจับ และออกหมายขังตามคำพิพากษาและตามพระบรมราชโองการ นายชาญชัยระบุว่าการไปพักที่โรงพยาบาลตำรวจ 180 วันนั้นไม่ใช่การจำคุกตามคำพิพากษา จึงไม่เข้าเงื่อนไขที่จะได้รับการพักโทษ เรื่องนี้นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสหลายสมัยของพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ยื่นคำร้องซึ่งเมื่อศาลทราบแล้วศาลจะต้องทำการไต่สวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 ถ้ากรณีฟังได้ตามคำร้อง ศาลมีอำนาจออกหมายจับและออกหมายขังจำเลยตามคำพิพากษาให้จำคุกได้ เรื่องนี้จึงน่าหวาดเสียวยิ่งนัก เพราะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการบังคับการลงโทษจำเลยในคดีอาญานั้น กรมราชทัณฑ์จะต้องทำการขังจำเลยไว้ในเรือนจำตามหมายขังของศาล จะนำไปขังที่อื่นไม่ว่าจะเป็นวัดหรือโรงแรมหรือโรงเรียนหรือโรงพยาบาลก็ไม่ได้ จนกว่าจะครบเวลาจำคุกตามหมายขังนั้น ถ้าหากจะนำตัวจำเลยออกจากเรือนจำกรมราชทัณฑ์จะต้องขออนุญาตต่อศาลที่ออกหมายขังนั้นก่อน อธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมจะอนุญาตเองไม่ได้ ที่มีการตรากฎกระทรวงให้การนำตัวจำเลยออกนอกเรือนจำต้องขออนุญาตอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นเป็นเรื่องภายในของกรมราชทัณฑ์ และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ยังมีหน้าที่ต้องขออนุญาตศาลก่อนเหมือนเดิมจะสั่งอนุญาตเองไม่ได้เพราะขัดต่อมาตรา 6 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และแม้มีการขออนุญาตศาลจะมีอำนาจอนุญาตได้เฉพาะ4กรณีคือ 1. จำเลยวิกลจริต 2. จำเลยอาจเสียชีวิตถ้าถูกจำคุกต่อไป 3. จำเลยเป็นหญิงตั้งครรภ์เกิน 3 เดือน 4. จำเลยคลอดบุตรยังไม่เกิน 3 ปีและต้องเลี้ยงดูบุตร ใน 4 กรณีนี้เมื่อศาลอนุญาตแล้วศาลจะออกหมายปล่อยเพื่อให้กรมราชทัณฑ์อนุญาตให้จำเลยออกไปจากเรือนจำได้ และเมื่อหมดเงื่อนไขแล้วกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องรายงานต่อศาล จากนั้นศาลก็จะออกหมายจำคุกตามจำนวนกำหนดจำคุกที่เหลืออยู่โดยไม่ถือว่าการออกไปนอกเรือนจำนั้นเป็นเวลาจำคุก เว้นแต่ในกรณีที่ศาลให้ออกไปนอกเรือนจำแล้วศาลกำหนดให้ต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ศาลกำหนดหรือที่กำหนดในกฎกระทรวง เช่นสถานที่ซึ่งประกาศเป็นเรือนจำชั่วคราวในกรณีนี้ให้ถือเวลาที่อยู่ในสถานที่นั้นเป็นเวลาถูกจำคุกด้วย และให้หักออกจากกำหนดการจำคุกเพราะถือว่าถูกจำคุกด้วย ปรากฏว่าการนำตัวนายทักษิณชินวัตรออกไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั้นกรมราชทัณฑ์ไม่ได้ขออนุญาตจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก่อน จึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอันเป็นความผิดทางอาญา ผู้ที่เกี่ยวข้องสมรู้ร่วมคิดหรือผู้สนับสนุนย่อมต้องรับผิดทางอาญาด้วย นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์เป็นสสหลายสมัยของพรรคประชาธิปัตย์ถือเป็นนักร้องชั้นครูคนหนึ่ง ส่วนใหญ่จะร้องเรื่องใหญ่ๆที่มีความเสียหายหลายแสนล้านบาทเช่นกรณีสนามบินสุวรรณภูมิหรือกรณีโทเวเป็นต้น ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะดูแคลนการร้องของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไม่ได้โดยเด็ดขาด